กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ผมจะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ผลฟุตบอลไทยลีก บุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ เอาชนะด้านชลบุรี FC ไป 2-1 สมุทรปราการซิตี้พ่ายกับทางด้าน BG ปทุมไป 0-3 การท่าเรือครับเสมอลีโอเชียงรายยูไนเต็ดไป 0-0 สรุปตารางคะแนนล่าสุดในตอนนี้ครับ อันดับ 1 ก็ยังเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับ 25 นัด 57 แต้ม ตามมาด้วยอันดับที่ 2 ครับ BG ปทุมครับ 25 นัด 45 แต้ม เชียงรายยูไนเต็ดนะครับอยู่อันดับที่ 3 ครับ 25 นัด 41 แต้ม ชลบุรีอยู่อันดับที่ 6 นะครับ 25 นัด 37 แต้ม การท่าเรือครับอยู่อันดับที่ 8 ครับ 25 นัด 33 แต้ม ทางด้านของสมุทรปราการซิตี้ครับอยู่อันดับที่ 15 นะครับ 25 นัด 22 แต้ม ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดแรกนะครับ ปอร์โต้ครับพ่ายกับทางด้านโอลิมปิกลียงครับไป 0-1 ส่วนเรอัลเบติสนะครับพ่ายกับทางด้านของไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตไป 1-2 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลสกอตติชพรีเมียร์ชิพนะครับเมื่อคืนมีเตะ 1 คู่ดันดี FC ครับพ่ายกับทางด้านเซนต์เมเลนไป 0-1 ไปต่อกันที่ผลฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนัดที่ 2 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเสมอสปอร์ติ้งลิสบอนไป 0-0 รวมผล 2 นัดนะครับแมนซิตี้ได้ผ่านเข้ารอบนะครับด้วยประตูรวม 5-0 ส่วนอีกคู่หนึ่งนั้นนะครับเรอัลมาดริดครับเอาชนะด้านเปแอสเชไป 3-1 รวมผล 2 นัดนะครับเรอัลมาดริดได้ผ่านเข้ารอบด้วยประตูรวม 3-2 โอเคนะครับผมนี่ก็เป็นการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นไงกันบ้างนะครับ หากวันนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยหากดูและชอบใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อท่านจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ